วันนี้นะครับผมก็มีนัดทานข้าวนะครับผมที่กรุงเทพ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าอยากนัดผมทานข้าวย้อนหลัง ซึ่งวันเกิดผมอ่ะ วันเกิดผมอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาเนาะ เราแบบเขาสัญญาแล้วว่าเขาจะมางานวันเกิดเรา ทีเนี้ย เขาก็เลยบอกว่าโอเคเขารู้สึกผิดแหละว่าเขาไม่ได้มา ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่านัดผมทานข้าวที่กรุงเทพผมเลยต้องบินจากขอนแก่นเนี่ย บินจากขอนแก่นเพื่อจะไปทานข้าวกับเขาเขาจองดินเนอร์อะไรไม่รู้บนดาดฟ้า ให้ผมนะครับ ตามจริงก็ไม่อยากไปหรอกมันก็งานเราเยอะแต่ว่ามัน ไหนๆมันก็นัดกันล่วงหน้าไปอาทิตย์แล้วก็บินก็จองแล้วก็ต้องไปพี่น้อง เออเหตุการณ์บ้านเมืองกับบดีบันไดกับบางอย่างดอกกับไปคือเก่าแหละพี่น้องไม่นัดไปแล้วเนาะอืมก็ส่งกำลังใจให้กับ ทีมทหารไทยที่อยู่นะครับผมกับหน้างานสถานที่ที่กำลังเกิดเหตุนะครับผมเหตุแบบว่าทั้งสงครามนะครับพี่น้องครับขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับพี่น้องครับ เข้ากับเป็นคนไทยเนาะเข้ากับ ไทยก็ต้องรักไทยนะครับผมใครจะมาวุ่นวายกับไทยก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่า บอสบิ๊กจะไปทานข้าวนะครับผมดินเนอร์เย็นกับใครนะครับ สองสาม เลือดมาก
อืม
หรือครึ่งตัว
ขายาวมาก เหมือนหอไอเฟลเลย ได้ไหมเนาะ ชึบ
สวยยัง
ไม่รู้อะไรหรือเปล่าเราก็ลองดู
สวยเลยอ่ะ
เยอะมากเยอะหมด
เฮ้ยเลิศไปเธอบ้างไปเธอบ้าง
ได้อยู่เหรอ
ฉันจะสู้เธอได้ไหมเนาะ แซดนะ แบบเจนซีนะเจนซีอ่ะ
เยอะแล้วมั้ง
เลิศ เลิศค่ะคุณน้า
แหวนก็แหวนกระทบตามากแหวนนูชีกระทบตามาก
ไปเธอ ไปถ่ายกันต่อ
อืม อร่อยมากนะครับวันนี้ คือแบบ เชิญมากินข้าวนะครับแต่ คือ
เดี๋ยวดูด้วยแต่งให้ใคร
ชวนมากินข้าววันเกิด
ฉันแต่งให้เธอค่ะ
โอเค
ฉันแต่งรูปให้เธออยู่
ชวนมากินข้าววันเกิดแต่แต่งรูปไม่หยุด
ฉันแต่งรูปให้เธออยู
บีบคางบีบ่คางไม่หยุด
อะให้ใคร
โอเค
รูปใคร
อนุโลมได้นะครับ วันนี้
รูปเธอทั้งนั้น
วันนี้พูดเพราะว่าวันนี้มีสติ วันนั้น <laughs>
วันนี้จะเมาอีกปะเนี่ย
ไม่วันนี้ชิวๆเพราะว่าวันนี้เรามีพรุ่งนี้เรามีงานเราจะแบบว่า รักษาเสียงเนื้อเสียงให้มันดีที่สุด
วันนั้นก็มีงานนะได้ค่ะ
มี มี
วันนั้นก็มีงานนะ อีบิ๊กอ๋อ อันนี้คือให้ลงรูปที่แต่งแล้วถูกปะจะได้เหมือนกันถูกปะโอเคโอเคโอเค
อันนี้แต่งแล้ว
อ่าโอเคโอเค อะไรไม่ใช่ละรูปฉันละรูปเดี่ยวฉันในเครื่องเธอละ
อ๋อ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะครับเดี๋ยวส่งรูปก่อนนะครับ
AirDrop ที่เปิดเปิด
อย่างนี้ใช่ไหม
AirDrop ของเธอไงเออเดี๋ยวฉันแต่งเองรูปฉันอะ แต่ไม่แต่เธอเปิดของเธอฉันจะส่งให้เธอ ไอโฟน
ไม่ได้ซื้อมันจะเจอมันจะเจอตัวไง
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า
มีคนชมเหรอ
เออ
บิ๊กถ่ายรูปสวยมาก
มีคนชมคนแรกบอกว่าว่าแบบว่าผมแบบว่าถ่ายรูปสวย
ดูดิอันนี้ไม่ได้แต่งเลยนะอ่ะสวยปะล่ะ
ก็คือเพิ่งมีคนชมเขาแรกว่าถ่ายรูปสวยมากตลอดทั้งชีวิตมีแต่คนด่าถ่ายรูปห่วยมากถ่ายรูปไม่ได้
จริงเหรอ ดูดิใช้ได้ทุกรูปเลย
ประสบการณ์ก็คือ เป็นเพราะคนหรือเปล่า ไก่งามเพราะขน
เออ ฉันว่าวันนี้ฉันสวย
คนงามเพราะ
จริงวันนี้ฉันสวย
เอาแล้ววันก่อนล่ะ
ละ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 
แล้ววันเกิด พี่เจนล่ะมานั้นล่ะ
วันนี้ไม่ได้แต่งเต็มขนาดนี้
อ๋อวันนี้เต็มเพราะว่าวันนี้เรามีช่างใช่ไหมฮะ
ใช่วันนี้แต่ง ใช่วันนั้นก็มีช่าง
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้แต่งเต็มไง
มือไหนมีซางมือนี่เด้โมมี่โอ้มี เอากินครับคุณควรกินนะครับ
กินดีกว่า
สองร้อยรูปแล้ววันนี้ก็คือ ชวนมาถ่ายรูป น่าจะไม่ใช่ชวนมากินข้าวชวนมาถ่ายรูปนะครับวันนี้เพราะว่าแบบประมาณสองร้อยรูปแล้วเลือกไม่ทีเนี้ยต้องมานั่งเลือกอีกว่าจะต้องลงรูปไหน
เดี๋ยวค่อยแต่งต่อกินก่อน
โอเคกินมา
จริง
คือเรากิน สลัดไปแล้วเรากินต่างๆไปแล้วแบบเมนูเขาเป็นคอร์สเนาะ ก็คือผ่านไปแบบสามเมนูแล้วอันนี้คือเข้าซุปแล้วนะ
อืม
เข้าซุปอะไรเนี่ยที่เขาเรียกซุปอะไรนะ
ซุปคาริเบียนอะไรนี่แหละ
ซุปอะไรสักอย่างเบี้ยนเบี้ยนนี่แหละ
อ่า
แต่นางคนนึงอ่ะก็ยังแต่งรูปไม่หยุด
คือ
ก็คือ
เดี๋ยวมันดึก
ก็คือจะแต่งตั้งแต่เมนูแรกจนถึงสุดท้ายจนถึงของหวาน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอองั้นกูก็กินดีกว่าวะ
ไม่เดี๋ยวมันดึกไงไม่อยากลงรูปดึก
อร่อยมาก วันนี้มาดินเนอร์กัน แต่ว่าอร่อยมาก อืม
แป๊บนึงแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้แล้วเธอลงรูปแล้วเหรอ
อืม ยัง
เออรอแป๊บนึง
สิบโลกอย่างน้อยให้เจ้าภาพลงก่อนดิ
โอ๊ย โอ๊ย
หอมมาก
กดดันจัง
อร่อยมาก กินข้าวได้พูดคุยกันมาก แบบคุยกันทุกเรื่องมาก แบบมีอะไรก็แบบเล่าสู่กันฟังเวอร์
ฉันก็ตอบเธออยู่อย่ามา
มันเราคุยกับ ลมอากาศเวอร์
อันนั้นฉันตอบเธอปะล่ะ
เพราะเขากำลังตั้งใจทำรูปอยู่
ฉันก็ตอบเธอ
รูปตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ตัวจริงอุ้ย เขาบอกว่า ขอถ่ายรูปงามพี่น้องสงสัยต้องให้ถ่ายรูปตลอดไปแล้วหรอพะนะ
ใช่เธอถ่ายรูปสวยเธอต้องถ่ายฉันตลอด
เหตุ เหตุผลที่ไม่อยากถ่ายรูปสวยอย่างนี้เลย พอถ่ายรูปสวยปุ๊บถือใส่บันนี้ เหตุผลเนี่ยแหละพี่น้อง
แป๊บนึงนะคะกำลังรีบอยู่ เคยมาเคยมากินแบบบนดาดฟ้าไหมคะ
ไม่เคย
อ่ะเรื่องจริง
ไม่เคยไม่เคย
เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่เคย
แบบอย่างเงี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ยไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
นี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
จริงปะเนี่ย
จริงถ้าไปไปดูได้เลยในในในโซเชียลไม่มีภาพแบบนี้มีแต่บนเรือมีอยู่แต่แบบนี้ไม่เคยมาเป็นบอกบอกเคยมาเลยเนาะไม่เคยไปมากสุดก็คือในโรงแรมแต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ย
อืม
กลางกรุงเทพก็ไม่เคยนะครับเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอกไงอาจจะไม่ใช่เหมือนวันนั้นนะครับวันนั้นแบบว่าผีเข้าสิงพูดจาไม่ค่อยน่ารัก
อ้าวแสดงว่าแบบที่พูดตอนนั้นก็คือไม่จริง
จริงแต่มันจะแบบคนคนเมามันจะพูดความจริงทุกอย่างที่มันคิดในใจ
เธอฉันไม่เคยเมาเลย
จริงเหรอ
ฉันเคยเมาล่าสุดน่าจะปีหนึ่ง
เมาบ้างมั้งจะได้แบบพูดความในใจบ้างให้แบบ
ฉันก็อยากลองเมาเหมือนกัน
ให้นี่ฟังได้บ้าง
ว่าถ้าฉันเมาฉันจะพูดอะไรออกมาบ้างวะ
ก็เยอะอยู่นะถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ค่อยได้เมาทันทีอ่ะอาจจะเยอะมากอะนะ
ลองไหมสักวันหนึ่ง
อืม
นัดที่แบบเพื่อการนี้ว่าถ้าเบสเมาเบสจะพูดอะไรบ้างแล้วเธอก็ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วฉันตื่นมาดู
เป็นข่าวคิดคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้กูเป็นเรื่องเป็นเล่าอีก
ถ้า
แล้วตอนนี้อาจจะมีแฟนก็ได้นะแอบแอบอาจจะแอบแฟนไว้ก็ไปเจอได้อ่ะ
อ่ะ ฉันเหรอ
อืม
ไม่มีจ้ะถ้าเรามีแฟน
ไม่มีทางมีได้หรอกบอกตรงเพราะฉัน
ถ้าก่อนสิ
เธอมีก่อนแน่นอน
อีฟก่อนถ้าถ้า
อืม
ไม่เธอและฉันมีแฟนเราจะยังมากินข้าวกันอยู่ไหม
อืม กิน
จะบอกแฟนว่า
เพื่อน
แล้วแฟนไม่ให้
ก็ไม่ได้สิทำไมอ่ะแฟนลงมาที่หลังอ่ะเรื่องมาก่อน
อ่ะ พูดแล้วนะ
จริงสำหรับฉันคือจริงๆ
พูดแล้วนะ
จำไว้นะว่าแต่ถ้าเกิดเบสคำสิงมีแฟนแล้วถ้าเกิดฉันชวนมามากินข้าวเบแฟนเบสบอกว่าไม่ได้หรอกต้องต้องหนึ่งสองสามสี่ฉันเองเป็นคนไลฟ์สดด่าเธอคนแรก
เธอ
อืม
เราต้องเลือกผู้ชายก่อนเพื่อน
ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนก็มียังไงเพื่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรียกผู้ชายก่อนยังไง
ใช่ นานๆทีฉันจะมีผู้
ถ้าแฟนหล่อล่ะ
ทำไมอ่ะแฟนหล่อแล้วทำไม
เขาอาจจะแบบว่าไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ
แล้วทำไมต้องไม่อยากมา
เอ้าไม่อยากมาเจอคนอื่นนั่นนี่นู่นเขาก็แบบอยากอยู่กับกับกับแฟนของเขาคนเดียวอะไรเงี้ย
หรอ
เออ
มีแฟนแบบนั้นด้วยเหรอเธอเคยเจอแล้วฉันไม่เคยเจอไง
เอาเหรอ
ฉันไม่เคยเจอเวลาฉันมีแฟนทุกทุกคนเข้ากับเพื่อนฉันได้
สมมุติ โอเคจริง
เธอเคยเหรอ
ไม่เคยแต่ว่าถามไว้เฉยตั้งคำถามไว้จริงแล้วชีวิตเขาเป็นชีวิตเขาก็ไม่ได้ธรรมดานะแต่แค่คนไม่รู้เฉยหนักกว่าพี่บ้านไปเรียนอีก
อ่า ก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชอบโพสต์อ่ะ
ใช่ชีวิตเบสอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ต้องโพสต์เยอะไม่ต้องให้คนรู้เยอะสิ
ชีวิตเบสคำสิงอ่ะ ชีวิตเบสคำสิงอ่ะหนักกว่าบอสบิ๊กพี่บ้านไปเรียนอีกแต่คนไม่รู้เฉยสงสารบอสบิ๊กจังเป็นเด็กสู้ชีวิตมาดูชีวิตคนนี้ก่อน
อ่ะ
คุณจะต้องอาบน้ำตา
อุ๊ยพูดแล้วเศร้า
เออ
อะไรเนี่ยเราไม่ได้ไลฟ์นะเนี่ย
ไม่แต่ละนานจังวะ
เออสิบนาทีแล้วพอต้อง
นะครับบ๊ายบาย เมื่อกี้ตกใจหมดนึกว่าเขาแบบว่า มีมีซองอะไรมาให้ ดูดิ บ้า
อืม
พี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ย หน้าบานมาก <laughs> น่ารักมาก
น่ารักมาก
หน้าชัดหลังเบอร์ อันนี้อันนี้คือร้านเขาทำให้หรอ
คือกล้องกล้องกล้องเขาสวยกว่าเราใช่เขาให้เรา
อืม
กล้องโทรศัพท์เมื่อกี้เหรอ
ที่ระลึก
ใช่ ไม่ใช่โทรศัพท์อะไรวะ
มันโทรศัพท์ปะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์จะเป็น Android มันก็เลยถ่าย
สวยมาก ต้องเอาไปติดทางเข้าบ้านแล้วนะครับ ผีจะไม่กล้าเข้านะครับ สิ่งชั่วร้ายก็จะไม่กล้าเข้า เพราะสองคนนี้เขาขลังมาก
อ๋อโอเคโอเคไม่ใช่ฉันคนเดียวแล้วไป
ใช่ เขาสองคนนี้เขาขลังมากเขาพอเขาแบบรูปมาอยู่คู่กัน
ใช่ค่ะ
พวกสิ่งชั่วร้ายก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้อะไร
กลัว
จริงหรือเปล่าจะไปติดจริงหรือเปล่า
ติดจริง
เออได้เดี๋ยวฉันจะไปติดบ้าน
เราจะไปติดที่บ้านนะครับ สิ่งชั่วร้ายจะได้ไม่ต้องมาใกล้ เด็กสองคนนี้ <laughs>
กินเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
บีกินให้หมด เร็ว
แปดร้อยเมนู อิ่มแล้วนะครับ วันนี้เราจะเคลียร์หมด
เสียดายเร็วๆกินให้หมด กินด้วยกันเนี่ย
ของขวัญวันเกิดเหรอครับ
ใช่
จะลงยัง
กำลังดมอยู่มันคืออะไรมันคือแป้งพับหรอ
น้ำหอมค่ะ
สบู่ พี่น้อง
สู้
ขอสิบมือแรกนี่ใส่ร่องใส่สบู่เด้อสบู่ชาแนลเลยเหรอ ปกติเคยใช้แต่สบู่นกแก้ว
ใช่ สบู่ชาแนลแล้วก็น้ำหอมชาแนล
อันนี้สบู่แบรนด์เนมเวอร์ สบู่ติดแกมเวอร์พี่น้อง
เอ้าจะได้หอมไงหอมปะล่ะเปิดออกมาหอมเลย
หอม หอมมาก
แล้วก็น้ำหอมแบบพกพา
สบู่ติดแกรมมาก
อืม
เราก็เคยใช้แต่สบู่ละก้อนสิบห้าบาทเนาะ
อันนี้จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่เคยใช้หรอ
ไม่เคยใช้สบู่แบบนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะเราใช้สบู่ของชาแนลนะครับ เฮ้ยชาแนลเขามีสบู่ด้วยเหรอโท
มี
น่ารักมาก
ห้ามทำหลุดมือนะ
<laughs> สบู่ห้ามหล่นนะ
ทำไมทำหลุดมือ
มันจะได้ก้มไง อุ้ยดู
ก้มอะไรวะ
พี่น้องสบู่ติดแก้มแห้ง สบู่จากชาแนลนะครับ
อืม
ประทับจิตประทับใจมากเดี๋ยวจะลองใช้วันนี้เลย
ไม่คือฉันหาของขวัญไม่ทันเพราะว่าเธอนะฉันกินข้าวเมื่อวาน
ดีแล้วเลย
ฉันก็เลยแบบอ่ะมีอันนี้
ไม่แต่อันนี้ก็เลิศอยู่ประทับใจอยู่ว่า ปกติแล้วสบู่เราจะไม่ได้ใช้มานานแล้วแต่เราจะกลับมาใช้สบู่ครั้งนี้นะครับเพราะเพื่อนเบสนะครับ มอบสบู่ให้นะครับ
เธอจะจะลงรูปแล้วนะ
อี วันนี้ที่รอคอยที่ทุกคนรอคอยนะครับรูปภาพแต่งมาเกือบสองชั่วโมงครึ่งจนร้านจะปิดแล้วนะครับ
ว่า
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you
ฮึบฮึบ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
พร้อมมาก ว้าว
you
ความสุขมากๆนะคะ
ย้อนหลังนะครับขอบคุณ อุ๊ยดับแล้ว นี่นะครับ เค้กจากใครจาก
บายันที Happy birthday
บายันที มันตีไหมพี่ไม่เป็นไรมั้ง
พี่มันไม่น่าจิตหรอกเพราะว่าลมมันแรงมาก
เอาลูก ปายันทีแล้วก็จากคุณเบสนะครับอันนี้เป็นเค้กยาวมากเหมือนเรือเลย
มีเท่านี้ล่ะ
เท่านี้แหละจานใหญ่มาก
Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สมหวัง ฉันแฮปเธอไปแล้วนี่ ส่งข้อความไปแล้ว
ข้อความกับพูดมันคนละอย่าง เอาเราพูดแบบว่าวันนี้รู้สึกยังไงเอาแบบเอาความจริงเอายศเอาเอาอวยพรแบบจริงๆจากใจ
เอ้าที่พูดมานี่ก็จริงจากใจตลอด
ไม่ผ่านคำพูดไงอันนั้นเป็นข้อความเราไม่รู้ว่า
โอเค
น้ำเสียงกับคำพูดมันคนละอย่างไง
ขอให้มีความสุข ขอให้แข็งแรง ขอให้เฮงเฮงรวยรวยเจอแต่คนดีๆ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไป อะไรที่ไม่ดี
เออ
ก็ทิ้งมันไปซะ แล้วก็มาเจอสิ่งดีๆ เช่น คนข้างๆเป็นต้น
อ๋อโอเค
อ่ะจริงไหมที่เธอได้มาเจอฉันมันคือสิ่งดีๆ
จริงจริงจริง มีเพื่อนที่ดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ถูกต้อง จริงถ้า
มีแค่นี้แหละเพื่อนก็ไม่มี
วันหนึ่งมีความรัก ระหว่างมีความรักกับเบสเลือก
อีกละ อีกแล้วมันมามันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วคำนี้หวาดเสียวมาก
ถ้าเธอมีความรัก กับฉัน เธอจะเลือกอะไร อ่ะสมมติเธอมีความรักกับฉัน
อ่ะสมมติในอนาคตสิบปีข้างหน้าเนาะอ่ะสิบปีข้างหน้า
ในอนาคต มีความรัก แล้วแบบแฟนแบบให้กินข้าวด้วย แต่ว่าฉันก็ชวนเธอไปกินข้าว เธอจะเลือกไปกินข้าวกับใคร
ก็ต้องเลือกเพื่อนก่อนเพราะแฟนยังไงก็ต้องอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่เพื่อนเขาก็นานทีมาแหม
อ่า
บวกอีกกับเพื่อนรู้เพื่อนมาก่อนแฟนอยู่แล้ว
อ่ะถ้าแฟนไม่ให้อ่ะ
ก็ไม่ได้สิ
ก็จะเลิกกับแฟนเลยเหรอ
ถ้าเขาจะโกรธก็ต้องยอมให้เขาโกรธเพราะว่าเขาต้องเข้าใจเราอยู่แล้วว่านานๆทีปีละครั้ง แล้วเราเพื่อนก็เราเพื่อนเรามันน้อยด้วยอยู่อยู่แล้วไง
<laughs> โอเคแล้วแล้วเอามากลับมาย้อนดูนะ ถ้ามีความรักเออ
ย้อนดูได้แต่จริงๆแล้วผมมั่นใจว่าผมมีแฟนที่หลังเบสคำสิงแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์คลิปนี้การันตี
อะไร ฉันโสดมาจะสามปีแล้ว เธอกี่ปี
ปีกว่าๆก็เธอนานกว่าไงเธออาจจะเหงาแบบ
อ่ะทำ
เธออาจจะเหงา
เธอทำไม่ได้เท่าฉันดิอ่ะสามปีทำไม่ได้เท่ากันก่อน
ได้ สามปีแล้วมันอาจจะเหงามากมันอาจจะแบบว่ามีต้องการ safe zone ต้องการคนแบบ อ้อนบ้างอะไรอย่างงี้หรือมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แอบมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อะไรล่ะเขาไม่เคยมีเลย
ช่วงนี้หน้าหน้าตาเป็นอิ่มเอิบนะเบส
ไม่เคยมีเลย
แต่เมื่อกี้คนละอย่างนะตอนก่อนอัดคลิปนะ
<laughs> เอากล้องออกดี เดี๋ยวมาไม่ฟังต่อ